ครูนกเล็กก็มี นี่เรือชูชีพ
เย้
แต่พวกนี้ยังไม่เป็นเรือเราก็ต้องเป่าลมก่อนนะคะ
อ่าหนูพายด้วยพายด้วยพายด้วย
รอเรือพายไป วันนี้จะพายไปไหม
ก่อนแล้วยายอยู่ข้างหลัง
โอเค อ่า
อื
โอเค
ม
รู้สึกว่าน้ำหนักมันไม่ balance
ก็เอาพวกฟังนั้นสิ เออ
ไป อ้าวทีนี้ก็ไปได้แล้วไปทางนู้นสิอ้าวถอยหลังถอยหลังเอาใหม่เอาใหม่ เอาเรือหมุน สองอันไปสองอัน ไปกัน อ้าว อ้าวไป ไปแล้วไปไปพายเรือ ไปพายเรือ โอเค ตีน้ำไม่ได้ตีน้ำพายเรือลูกพายเรือ แล้วไปแล้วนะคะ
แม่
มาข้างล่างนะมันจังไป ถ้าจะมาทางนี้ก็ควักไปข้างหน้า